มาครับ กาแฟ DIY นะครับ สำหรับชาวเครื่องเสียงหลอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อต้มกาแฟนะเพื่อนๆซื้อมาจาก Lazada <laughs> นะครับ ก็จะมีกาแฟนี่กาแฟบดกาแฟคั่วบด เอาไว้ทำกันแบบทำกันเล่นๆนะครับทำกินนะครับ แล้วก็ ฟังแอมป์หลอดไปเพลินๆนะ ครับ เราก็เติมน้ำเข้าไปเอาน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละอย่าให้มันท่วมวาล์วนะเพื่อนๆ นี่มันจะมีวาล์วอยู่ใช่ไหมวาล์วแรงดันอยู่นี่นะอย่าให้มันท่วมที่นี่ ทีนี้เราก็จะใส่ตัว กรองกาแฟเข้าไป กาแฟคั่วบดเราก็ใส่เข้าไปนะครับกาแฟคั่วบด โอ้ลมแรงลมแรงเพื่อน เราก็เอามือกดๆให้มันนิดนึง มือกดๆนิดนึง หนังยางรัดไว้หน่อย นะ เรามัน เนี่ยแหละครับ โต๊ะทำงานเราเนี่ย ทำเครื่องเสียงก็ได้ทำกาแฟก็ได้ <laughs> มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ครับยุคนี้เราไม่อยากออกจากบ้านไปไหนนะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นหม้อไฟฟ้ามานะครับเนี่ยหม้อไฟฟ้า เป็นตัวหม้อไฟฟ้ามัน เดี๋ยวผมจะลอง เปิดไปสักเบอร์5แล้วกันนะเบอร์5นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคครับ รอครับ นี่ครับ ในระหว่างที่เรารอประมาณ10นาทีนะเพื่อน เหมือนกาแฟมันจะดันออกมานะครับ ตอนมันดันเนี่ยเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะ <laughs> นะครับนี่กาแฟมันจะไหลออกมา น้ำจากข้างล่างนะครับมันจะดันขึ้นมาข้างบนหมดเลยนะครับข้างล่างจะไม่เหลือเลยนะ เราก็ปิดหม้อ นะครับมันก็จะได้กาแฟสดไว้มาชงกินนะนี่ประมาณนี้แหละ นะครับหอมนะครับหอมมากนะครับเพื่อนๆหอมมากพอสมควรแหละ ก็คือกาแฟสดไง เป็นดาร์กกาแฟนะครับผมจะไม่ปรุงเพิ่มนะผมชอบกินอย่างนี้นะครับเอสเปรสโซ่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ การทำกาแฟแบบง่ายๆนะ